มาปิดท้ายกันที่ทองคำครับ ทองคำวันนี้นะเดี๋ยวเรามาดูใน time frame 1ชั่วโมง มีการหลุดแม่น้ำลงมานะครับแต่ ยังอยู่เหนือเส้นเหลืองอยู่นะครับใน time frame 1ชั่วโมงนะลองขยับมาดูให้ใน time frame 4ชั่วโมงก็พบว่าเขาลงมาที่แม่น้ำของ4ชั่วโมงนะครับแม่น้ำของ4ชั่วโมงก็ยังคงยกตัวขึ้นอยู่เหนือเส้นเหลืองนะครับแสดงถึงแนวโน้มที่ยังคงเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ตัว trend line ของ4ชั่วโมงเองก็ตีขึ้นราคาตอนนี้ลงมาที่แม่น้ำของ4ชั่วโมงแล้วก็ลงมาที่ขอบเทรนของ4ชั่วโมงด้วยนะครับ วันนี้ระบบคำนวณแนวรับแนวต้านประจำวันมาให้ใหม่โดยมี average point อยู่ที่ 2008.93 มีแนวต้านอยู่ที่ 2041 2092 และ 2124 ตามลำดับนะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ 1958 1925 และ 1875 ตามลำดับเช่นเดียวกัน Sto ลงสุดนะครับกำลังจะงัดขึ้นนะ ตรงนี้ก็มองว่าเป็นจังหวะที่ดีในการ ช้อน buy นะครับ โดยมีเป้าหมายเดิม โดยมีเป้าหมายอยู่ที่ยอด high เดิมนะครับที่ 2070 นะครับ ว่ากันไปตามลำดับแนวต้านนะครับอาจจะเก็บกำไรกันไปตามลำดับแนวต้านก็ได้ถ้าเบรกค่อย buy เพิ่มอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าเป้ากำไร ยอดเดิมนี้ค่อนข้างไกลนะครับประมาณ 9,000 กว่าจุดเลยทีเดียว นะครับเป้าแรก average point นี้ก็ 3,000 จุดแล้วฮะ average point นี่ก็ 3,000 จุดแล้วนะครับ แต่ถ้าหากว่าหลุดลงมาใต้ support 1อันนี้อาจจะต้องถอยก่อนนะครับ1954โดยประมาณ1955นะครับ เผื่อใต้ support 1นิดนึง support 1 1958.7วันนี้ทองดูให้จากทำเป็น4ชั่วโมงครับ มีคำถามนะครับ ทอง time frame 30 นาที เดี๋ยวดูให้แป๊บหนึ่งครับ ใน time frame 30 นาทีหลุดแม่น้ำหลุดเส้นค่าเฉลี่ยหลุดเส้นเหลืองลงมาแล้วนะครับ ก็ถ้า เขายังถูกครอบงำด้วยตรงนี้ฮะ time frame H4 เนี่ยเขาลงมาที่ขอบเทรนของ 4 ชั่วโมงนะครับ มีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นไปตาม time frame ใหญ่นะฮะอย่าลืมว่าใน time frame เล็กนั้นมี time frame ใหญ่เป็นตัวคุมนะครับ Sto ใน time frame 30 ชั่วโมงก็ยังมีโอกาสขึ้นได้อีกนะครับ อาจจะขึ้นมาทดสอบเส้นเหลืองอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเส้นเหลืองใน time frame 30 นาทีเนี่ยรับอยู่ไหมนะครับ ถ้าจะดัก sell ตาม time frame เล็ก ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ว่าถ้าหากเขากลับขึ้นไปตาม time frame ใหญ่เนี่ย ก็อาจจะต้องตัดสินใจ cut นะครับ หรือถ้าเราเล่น buy ตาม time frame ใหญ่แล้วถ้ามันหลุด ลงไปตามแนวที่ให้ไว้ก็อาจจะต้องตัดสินใจ cut เช่นเดียวกันนะครับ ช่วงบ่ายช่วงค่ำถ้ามีอะไรน่าสนใจนะครับ เดี๋ยวอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับ ระหว่างวันก็พบกับโค้ช B โค้ชนัตโตโค้ชโฟกนะครับ ในการนำเทรด สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าวันพรุ่งนี้นะครับพบกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ